ครับแบบหน่อยๆใช่ไหม
น้ำหน่อยโกโก้ปัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมพบสุข channel วันนี้ก็ขออนุญาตใช้ภาษาถิ่นเนาะภาษาโคราชนะครับวันนี้ เพราะว่ามันจะสื่อสารได้ได้ง่ายนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าของคนโคราชนะครับอำเภอจักราช ผมก็ผ่านไปมา ร้านนี้เป็นประจำนะครับ ก็เป็นร้านสไตล์น่ารักนะครับเล็กๆนะครับ อันนี้พี่แกก็คือพี่พี่งบหรือพี่สงบเป็นเจ้าของร้าน ก็คือแกได้มา รังสรรค์ให้ดูแบบ น่าสนใจมากนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย พื้นที่น้อยๆแต่แกจัดร้านได้น่ารักมากก็จะมีลูกค้าเข้ามาหมุนเวียนตลอดทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อครับนี่ ก็คืออยู่บ้านดอนตำบลหนองพลวงอำเภอจักราช ของเรานะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับเล็กๆน้อยๆปลูก ระเดิบไปเลยครับนี่ โอ้ยอย่างสวยงามนี่เห็นไหมครับเด็กนักเรียนก็เต็มเลย มาใช้บริการราคาก็เป็นกันเองนะครับยี่สิบห้าสามสิบบาท ถูกๆขายดีมากเลยนะครับตั้งแต่ผมมา มาดูเนี่ยก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนมาตลอดทั้งวันเลยถือว่า ในยุคแบบนี้เนาะผมว่าการทำร้านเด็กๆไม่ลงทุนสูงก็สามารถที่จะ อยู่ได้ อาแล้วแกก็จะมีทำขนมด้วย อ่าพอพอขายได้ หมดในวันต่อวันทำไม่เยอะนะครับก็ดูว่าลูกค้า อ่า ต้องการมากน้อยแกก็จะทำประมาณที่ว่า ขายแค่พอหมด อ่าเมนูแกก็มีหลากหลายหลากหลายเด้ของพี่งบนี่น่ะ
ถ่ายรูปเจ้าของมาติดแก้ว
โอ้มีมีมีเมนูปั่นอ่าใส่วิปครีมโอ๊ยอะไรเยอะแยะ ผมเห็นใบรายการก็อย่างหลายแปลว่าแกก็คิดเมนูใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้าอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับท่านผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาชาวอำเภอจักราชหรือต่างจังหวัด อ่าเชิญแวะได้เด้อครับอันนี้ บ้านดอนคาเฟ่บ้านดอนคาเฟ่ไอ้อย่างดีเลยนี่รสชาติก็ดีครับเป็นกาแฟสดด้วยนะ
กาแฟต้มแล้วมึง
นะครับ ไม่ใช่เป็นกาแฟ
เปิดแล้วปิดแล้ว
ผงกาแฟบดแบบเป็นผงเนาะอันนี้เป็นกาแฟสด แล้วก็ ทำกัน
เปิดแล้วปิดเลย
อ่าอัดสดๆเลยเหมือนร้านใหญ่ๆเลยนี่แหละท่านผู้ชมเห็นพี่แกบอกว่าไปเรียนมาเด้นี่
เป็นหม้อต้มคือกันใช่ไหม
ไปเรียนมาประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วก็มาทำร้านเอง อ่าแกก็อยากมี อ่าร้านค้าหรืออาชีพเป็นของตัวเองก็เลยผันตัวออกมาทำแบบนี้ผมก็เห็นว่าเออผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมของแกเรื่อยได้อร่อยแกนี่เห็นไหมครับขนมนี่ บาวหนงบาวนี่อะไรเต๊อะนั่งนี่มาเกณฑ์ดูว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับติดสติ๊กเกอร์ อะไรนี่หอยระโยงนี่ ก็กิ๊บเก๋สวยนะครับ มองดู น่า ซื้อแล้วก็น่ากินมากเลยเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็จะถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมดูในทุกๆมุมเนาะ ก็ถือว่าเป็นการบอกต่อนะครับ เป็นร้านกาแฟของชาวอำเภอจักราชอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่ผม เอามานำเสนอในวันนี้ก็เพื่ออยากให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆเนาะเห็นว่าการบริหารในยุคนี้นะครับ เล็กๆแต่ดูดีและมีคุณภาพเห็นไหมครับท่านผู้ชมเอามาให้ดูในวันนี้ พอดีก็อยากจะสัมภาษณ์เจ้าของร้านพี่งบเนาะแกบอกว่า ไม่พูดดอกฉันไม่พูดดอกว่ะ ผมก็เลยไม่ได้อัดก็เลยให้ผมพูดเอง <laughs> ในวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆเนาะมาชมมาดูร้านกาแฟสดสไตล์ เล็กๆกลางหมู่บ้านนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญเด้อครับฝีมือแกอย่างอร่อยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีนมเหนียวนมอะไรซะมาปิ อ่าอีกอันนึงอะไรนั่นน่ะเม็ดดำๆนั่น เขาเรียกอะไรฮะ อืมก็ลืมอีกแกแบบนี้ ไอ้ โอ้ย ไข่มุกท่านผู้ชมเออมีทุกอย่างแหละเด็กน้อยอยากได้ไอ้บอกแกเถอะแกหามาให้ เลยนะครับร้านนี้ถือว่า ใช้ได้ทีเดียวอ่าวันนี้ผมก็ได้นำเสนอเนาะ
ลืมขาหูขาตา
ท่านผู้ชมมา ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อวันนี้ก็ฝากร้านเล็กๆของพี่งบไว้ด้วยในหัวใจอีกหนึ่งร้านนะครับวันนี้พบสุข channel ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
เกะตรงไหนวะ
ตัดขามัน